Hey you nuklengton ถ้ามื้อใดนึกอยากกินกะเพรา ก็ต้องนึกถึงฮ้านนี้ ฮ้านกะเพราถาดโพนไซ เบิ่งเอาเครื่องแน่นๆ ละเพิ่นผัดมาให้แบบฉ่ำวาวซะเหลือเกิน และแฮ่งเอามากินคู่กับพริกน้ำปลาของทางฮ้าน แฮ่งจัดจ้านขึ้นไปอีก ถาดนี้แม่นของเจ๊สั่งมาเป็นกะเพรากุ้ง เบิ่งความสมดุลระหว่างข้าวกับกุ้งเด้อทุกคน แอดมากินยามใดนี่ข้าวเบิดก่อนต่อนตลอด เพราะเพิ่นให้เครื่องหลาย ส่วนนี้ของแอดกะเพราถาดทะเลรวมพร้อมด้วยหมูกรอบ ปริมาณที่ได้มากับราคาที่เสียไปนี่ คุ้มค่าซะเหลือเกิน ราดพริกน้ำปลาตื่มลงไปอีก โอ้ย คักสุด เบิ่งเอาเด้อ โคตรฉ่ำ ถ้าถามว่าเป็นหยังคือต้องได้เพิ่มพริกน้ำปลา แอดบอกไว้เลยว่าฮ้านเพิ่นเนี่ยรสชาติดี แต่ว่าเพิ่นบ่เฮ็ดเผ็ดหลาย จะเป็นรสชาติที่พอดีแซ่บกินง่าย และไผที่อยากกินรสชาติจัดๆ ก็ต้องเพิ่มพริกน้ำปลาเอา คือกันกับข้าพเจ้านี่ล่ะ บ่ว่าจะจวดคำใดก็ฟินคำนั้น มากินเทื่อใดบ่เคยผิดหวัง เพราะว่าหยังซั่นติ เพราะว่าฮ้านเพิ่นนี่ชัดเจนคัก ปลาหมึกเป็นปลาหมึก กุ้งเป็นกุ้ง หมูกรอบเป็นหมูกรอบ เป็นประเภทซี้นหมูซี้นงัวก็มีเด้อ แต่ถ้าไผจะตามไปกิน แอดขอแนะนำให้สั่งเป็นกะเพราทะเลปนหมูกรอบ ขอบอกเลยว่าลองแล้วจะติดใจ ฮ้านกะเพราถาดโพนไซ เปิดวันจันทร์ฮอดวันเสาร์ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนฮอด 4 โมงแลง ฮ้านตั้งอยู่บ้านโพนไซเด้อ ห่างจากสี่แยกไฟแดงประมาณ 50 เมตร เบื้องจะขี่ไปหาโพนสีนวล